Subscribe this guy. This man right here recording the video.
เฮ้ยมันรู้ว่าผมไลฟ์อยู่อ่ะ
This man are recording the video. Stop recording.
Really?
Incoming.
You are a girl or a boy?
อุ้ยเฮียไม่มีกับดัก
Arm.
จิงแม่งเลยเฮียคุยอะไรล่ะมามา
This is the police. Hands up.
มาโอเคตายแล้วเก็บหลักฐาน
Above your head.
กว่าจะมีคนเรียกชื่อผมถูกพี่เป็นคนแรกเอะ
Talk to Element. Copy that. Trailers incoming.
มันฆ่าคนว่ะมันฆ่าคนว่ะมึงจะฆ่ากูเหรอวะไอ้เชี่ยนี่มันฆ่าเพื่อนน่ะมันฆ่าเพื่อนน่ะไม่นะมึงมาดิมาดิเฮ้ยมันปาแฟดเออไม่ใช่แฟดนี่หว่า grenade เฮ้ยไม่สู้กันเองแล้วไอ้เหี้ยไม่สู้กันเองแล้วอ่ะมาดิมาดิมาดิมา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 ดิมาดิมาดิมามามึงมามึงมาเอ้ยเออเออมึงฆ่าเพื่อนมามามาสัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยได้มึงมามึงเข้ามามึงเข้ามากูยิงนะกูยิงนะไอ้สัตว์กูยิงนะมาดิแสบตาแสบตาแสบตามึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่ามึงอย่านะยิงอีกทีกูยิงนะกูยิงอีกทีกูยิงนะไม่เอาหยุดไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยนี่คอนเทนต์สัตว์อะไรตอนเนี้ยมึงอย่านะไอ้สัตว์มึงอย่านะกูขอร้องละกูขอร้องละเฮ้ยโอ้